สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ AirReport นะครับ เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์รวมถึงแนวโน้มของสถานการณ์ PM 2.5 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ สำหรับภาพรวมสถานการณ์ PM 2.5 ในวันนี้นะครับสถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อวานนะครับ หลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดสถานการณ์ฝุ่นละอองเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีหลายพื้นที่นะครับที่สถานการณ์ยังคงเกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับ อยู่ในระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ก็คือบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ที่ตอนนี้ในเกือบทุกพื้นที่ก็ยังคงเป็นสีส้มอยู่นะครับ แต่ว่าค่าเนี่ยก็เริ่มค่อยๆ ขยับลดลงนะครับ เช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคกลางนะครับ ตอนนี้ที่หลาย ๆ จังหวัดตอนนี้ภาคกลางนะครับ ก็ยังคงเป็นสีส้มนะครับ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ ขยับขึ้นมาดูกันที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับ ภาคอีสานวันนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยถือว่ากลับเข้ามาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ทุกจังหวัดแล้วนะครับ ในขณะที่ภาคเหนือนะครับ ภาพรวมก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ แต่ว่ามี 2 จังหวัดที่เป็นสีส้มก็คือที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็จังหวัดลำพูนครับ สำหรับแนวโน้มสถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ พื้นที่ภาคกลาง พื้นที่ภาคเหนือ พื้นที่ภาคตะวันออก แล้วก็พื้นที่ภาคอีสานนะครับสถานการณ์มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับสถานการณ์เนี่ยคาดว่าน่าจะเริ่มกลับมาเข้ามาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในหลายพื้นที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ สำหรับหลังพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับไป 2-3 วันสถานการณ์ก็มีแนวโน้มที่จะอยู่ในเกณฑ์ดีในเกือบทุกพื้นที่ครับ ทางนี้นะครับช่วงนี้ทุกท่านก่อนออกจากบ้านหรือว่าออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ก็ สามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน A4Thai แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองนะครับ ได้ผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ หรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ